มีครอบครัวหนึ่งที่มีฐานะค่อนข้างยากจน แต่ครอบครัวนี้กลับเป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุข ถึงแม้จะไม่ค่อยมีเงินมีทองสักเท่าไหร่ แต่ครอบครัวก็ถือว่ารักกันมากๆ และก็อยู่กินกันแบบพอเพียงแบบธรรมชาติ ทุกๆคนในครอบครัวนั้นก็มีความสุขและพอเพียงกับธรรมชาติครับ ด้วยคุณตาของนายนนท์นั้นเป็นอดีตนักสีซอตั้งแต่สมัย สี่สิบ ปีที่แล้ว คุณตาก็ได้สอนการสีซอให้กับนายนนท์ นายนนท์จึงรู้สึกชอบการสีซอเป็นอย่างมาก คุณตาก็ได้ฝึกการสีซอให้นายนนท์เรื่อยๆ นายนนท์ก็รู้สึกว่าการสีซอนั้นมันช่างไพเราะและสนุกยิ่งนัก นายนนท์จึงตัดสินใจว่าลองไปสีซอให้วัวให้ควายฟังดีกว่า เพื่อวัวกับควายนั้นมันจะชอบเสียงซอ และเสียงซอช่างเป็นเสียงที่ไพเราะจริงๆ นายนนท์จึงคิดว่าวัวกับควายนั้นต้องชอบเสียงซอแน่ๆครับ นายนนท์ได้เรียนวิชาจากการสีซอจากตามามากแล้ว นายนนท์จึงได้ตัดสินใจว่าเลี้ยงควายไปด้วย และก็สีซอให้ควายฟังไปด้วยดีกว่า เพื่อควายมันอาจจะชมเราว่าเรานั้นสีซอเพราะมากๆเลย นายนนท์จึงตัดสินใจเดินไปสีซอที่ใกล้ๆกับควายที่กำลังกินหญ้าอยู่ นายนนท์จึงคิดในใจแล้วว่าวันนี้ควายของเราต้องได้ฟังซอที่ไพเราะแน่ๆเลย และสุดท้ายนายนนท์จึงได้หยิบซอขึ้นมา และก็สีซอสีไปสีมา แต่สีอย่างไรก็ตาม นายนนท์ก็ยังมองว่าควายนั้นไม่ได้สนใจนายนนท์แต่อย่างใดเลย นายนนท์ก็คิดในใจแล้วว่าซอของเราสีแล้วเพราะขนาดนี้ แต่ทำไมควายไม่ได้สนใจเสียงซอของเราเลย ทั้งที่เราตั้งใจสีซอให้ควายฟังแท้ๆ แต่ควายกลับไม่ได้สนใจเสียงซอของเราเลยสักนิด นายนนท์จึงตัดสินใจสีซอให้ควายฟังอีกรอบ แต่ปรากฏว่าไม่ว่าจะทำอย่างไร สีซอเพราะเท่าไร แต่ควายก็ไม่ได้สนใจนายนนท์แต่อย่างใด นายนนท์จึงรีบกลับวิ่งไปที่เถียงนาและถามกับตาว่า คุณตา คุณตาสอนนนสีซออย่างไร ทำไมแม้แต่ควายก็ยังไม่ฟังเสียงซอนี้ มันก็แสดงว่าซอที่คุณตาสอนนั้นไม่ได้เรื่องเลยสักนิดเลยใช่ไหม แม้แต่ควายนั้นก็ยังไม่ยอมฟังซอที่นนสีเลย ควายนั้นไม่ได้สนใจเสียงซอแม้แต่นิด นั่นก็แสดงว่าซอที่นนสีนั้นไม่ได้ไพเราะเลยใช่ไหมคุณตา ตาก็เลยหัวเราะดังๆว่า ฮ่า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  เอ็งไปสีซอให้ควายฟังอย่างนั้นเหรอ ควายมันจะไปรู้เรื่องอะไร นนเอ๋ย เอ็งจะสีซอให้ใครฟังก็ได้ จะสีซอให้พ่อเอ็งฟังก็ได้ ให้แม่เอ็งฟังก็ได้ แต่เอ็งจะสีซอให้ควายฟังไปทำไม คุณตาจึงหัวเราะขึ้นดังๆ และก็บอกว่า ถ้าหากว่าเอ็งสีซอให้ควายฟัง แล้วควายมันไม่ฟัง เอ็งก็ลองไปสีซอให้วัวฟังดู เพื่อวัวมันจะเปิดใจรับฟังซอของเอ็ง ถ้าหากเอ็งสีซอเพราะจริงๆ วัวมันต้องฟังของเอ็งแน่ๆเลยนนท์ หลังจากนั้นนนท์ก็ได้ฟังคำที่ตาแนะนำ และนนท์จึงได้ถือซอไปสีให้วัวฟัง ปรากฏว่าวัวก็ไม่ฟังอยู่ดี นนท์จึงได้ร้องตะโกนดังๆขึ้นว่า คุณตาหลอกนนท์ทำไม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดนิทานดีๆนิทานเด็ดๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ